ขณะที่วันสื่อสารมวลชนแห่งชาตินะคะถูกกำหนดให้เป็นวันที่ ห้า มีนาคมของทุกๆปีค่ะ บทบาทและการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนั้นมีความจำเป็นต่อสังคม ในการเป็นหูเป็นตาให้ประชาชน ถึงแม้ทุกคนจะยอมรับในการเลือกข้างของสื่อ เพราะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้ แต่ก็ยังคงต้องการให้นำเสนอข่าวอย่างรอบด้านค่ะ
จริงๆนี่ ยัง <laughs> ยังยังไม่เห็นเท่าไหร่เลย คือทั้งทีวีแล้วก็หนังสือพิมพ์ พวกเชียร์รัฐบาลก็ก็เชียร์ไป แต่ว่าพวกที่ต่อต้านนี่ก็เชียร์คุณสุเทพเนี่ยนะอยากให้สื่อมวลชนมอง ในผลประโยชน์ของประเทศไทยมากกว่านะนะเพราะตอนนี้ที่ว่าแตกแยกกันเนี่ย คือผมก็ไม่รู้นะว่าแหมประเทศไทยตอนนี้มันไม่มีคือไม่มีแปรเลย นะ ใครจะทำอะไรอะไรก็ได้ ก็พูดจริงๆก็สงสารรัฐบาลเหมือนกันนะสำหรับนักข่าวเนี่ยนะฮะอยากจะขอ ขอร้องให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมองประเทศไทยเป็นเป็นที่ตั้งมากกว่าที่จะมองฝ่ายของตัวเองนะฮะ
วันที่ ห้า มีนาคมของทุกปีเป็นวันนักข่าวหรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติของไทยซึ่งตรงกับวันสถาปนาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยเมื่อ ห้าสิบเก้า ปีที่แล้วหรือสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในปัจจุบัน บทบาทสื่อมวลชนทุกแขนงรวมถึงสมาคมทางวิชาชีพดังกล่าวอยู่ในสายตาของประชาชนท่ามกลางกระแสสื่อเลือกข้างที่ความเป็นกลางกลายเป็นเพียงวาทกรรมไม่อาจพิสูจน์ได้ นิสิตนิเทศศาสตร์จากรั้วจุฬาลงกรณ์มองว่าสื่อเลือกข้างอย่างเปิดเผยไม่ผิดเพราะเป็นทางเลือกให้ประชาชนแต่สื่อที่อ้างตัวว่าไม่เลือกข้างก็ต้องเป็นกลางให้ได้จริงๆด้วยการนำเสนออย่างรอบด้าน ซึ่งสิ่งนี้ยังจะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในสังคมได้ด้วย
สื่อน่าจะมีความเห็นส่วนหนึ่งแล้วเอาความเห็นแบบให้คนเข้ามาให้คนเข้ามาแบบบอกว่าเออความคิดเห็นยังไง แล้วเอาคนมาแบบมานั่ง discuss กันว่าแบบเออมันควรจะเป็นยังไงมากกว่า ให้ข่าวจริง ให้ข่าวไม่ต้องแบบไม่ต้องบิดเบือนข่าว คือบางบางบางทีเนี่ยมันก็จะมีแบบบิดเบือนข่าวแล้วใส่ความคิดเห็นตัวเองลงไปแค่แค่ขอให้เอาข่าวที่มันจริงเนี่ยมาให้ประชาชนรู้แค่นี้พอละ
อย่างสื่อหลักๆ แบบว่าช่องช่องทีวีหลักทั่วไป สามห้าเจ็ดเก้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือควรจะสื่อสารด้วยความเป็นกลางจริง ๆ ไม่ใช่ที่จะโอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง แต่ถ้าจะโอนเอียงก็ควรจะเป็นชัดเจนไปแบบเสื้อเหลือง ให้รู้เลยว่าเออเราอะช่องเสื้อเหลือง เราช่องเสื้อแดง ไม่ใช่แค่แบบเลือกสื่อบางทีสื่อบางช่องก็เลือกสื่อเลือกที่จะสื่อสารแบบเหตุบางทีเหตุการณ์มันรุนแรง แต่ก็สื่อสารออกไปแบบไม่มีอะไร แต่บางทีเหตุการณ์แบบไม่มีอะไรก็ทำให้มันแบบดราม่าโอเวอร์อะไร
ขณะที่สื่อออนไลน์ในโลกไซเบอร์กำลังเฟื่องฟูกลายเป็นทางเลือกหลักของผู้ที่เข้าถึงอย่างผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวรายนี้ที่มองว่ารายการข่าวกลายเป็นละครไปแล้วและอยากเห็นความเป็นอิสระในการนำเสนอข่าวดังเช่นนักข่าวต่างประเทศพร้อมมองว่ารัฐไทยเป็นรัฐอำนาจนิยมที่ปิดกั้นความจริงได้
เดี๋ยวนี้มันมี social network ครับ มันก็เลยทำให้ทุกๆอย่างเนี่ย ข่าวมันเหมือนเป็นสิ่งบันเทิงมากกว่าเป็นความจริง ก็อยากให้นักข่าวพูดความจริงมากกว่านี้ แล้วก็ บางอย่างที่ พูดไม่ได้ อยากให้ทำเหมือนเมืองนอกคือพูดได้ อ่า คือบางอย่างมันจะถูกอิทธิพล เพราะเมืองไทยเป็นเป็นประเทศอำนาจนิยมนะ มันก็จะมีอิทธิพลอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาพูดอะไรที่อยากเขาทางที่เขาต้องการได้เหมือนผู้สื่อข่าวต่างประเทศ มันก็จะมีประโยชน์กับคนส่วนใหญ่มากขึ้น
การเลือกที่จะเสพสื่อจึงต้องใช้วิจารณญาณ การนำเสนอข้อมูลรอบด้านและรวดเร็วทันต่อสถานการณ์ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประชาชนต้องการ แม้จะรู้ว่าในสถานการณ์ที่มีความรุนแรง นักข่าวภาคสนามก็ย่อมเสี่ยง
จริงๆแล้วก็อยากเห็นข่าวอะไรที่มันค่อนข้าง real time ทุกวันนี้ก็เห็น real time อยู่แล้วเพียงแต่ว่า เข้าใจว่ามันอันตราย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นม็อบอะไรบางทีเราแบบว่าเราเราเราเห็นข่าวทีหลังแล้วก็เราไม่เห็นภาพที่แท้จริงเพราะเราไม่อยู่ในเหตุการณ์เราฟังข่าวที่บ้าน อ่ะเราก็อยากเห็นในสิ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่เราเข้าใจว่าความอันตรายมันก็เสี่ยงอะค่ะก็คือนักข่าวถามว่าที่เห็นก็มีโดนยิงโดนอะไรบ้างเวลาข่าวอันตราย
ไม่ว่าสภาวะของสื่อจะอยู่ในสภาพใด การทำหน้าที่ของสื่อมวลชนยังสำคัญและจำเป็นต่อประชาชน ในการเป็นทั้งกระบอกเสียงไม่ว่าจะฝั่งฝ่ายไหน เป็นหูและเป็นตาที่ได้รู้ปรากฏการณ์ทางสังคมแทนประชาชน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ จรรยาบรรณของสื่อมวลชนจึงหมายถึงความรับผิดชอบในการนำเสนอ เพราะไม่ว่าอย่างไรทุกคนต่างยอมรับในพลังอำนาจของสื่อว่าส่งผลสะเทือนต่อสังคมอย่างไร และสิ่งหนึ่งที่สื่อเองก็ปฏิเสธไม่ได้คือ สิ่งที่ถ่ายทอดออกไปจริงเท็จแค่ไหน สร้างหรือขจัดความขัดแย้ง นั่นคือสิ่งที่สื่อมวลชนเองต่างรู้แก่ใจและสมควรตระหนักให้มากขึ้นไปอีก พงษ์พิพัฒน์ภูขาวถ่ายภาพ วิสรุตบุญญา รายงาน